โอ้ยเว้าหยังบ่ถูกเด้นะเว้าหยังบ่ถูกเด้น้องอันนี่
นะคนเบิ่งเบิ่งดีดินะคน
ป๊าด
นะคนเบิ่งดีดิ นะคนเบิ่งดี เก้าวะเก้าหรือสี่
ตรงนี้นะ
เออ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเดินทางมา ศาลปู่พานครับท่านผู้ชมมากับพ่อต้องรอกับน้องอามเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาตามต่อครับ กับแก่นขามพันปีครับซึ่งงวดที่แล้วนี่ ผมกับนุ่มอามก็ก็ได้เห็นเลขอยู่ครับอยู่แก่นขามนะครับพากันลูบแล้วลูบอีก เหมือนคล้ายๆเป็นเลขหนึ่งสองหกหรือเจ็ดสองหกนะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามกันต่อครับงวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีหกห้านี้ ว่าปู่พานสิให้ เลขเด็ดๆเฮาตัวใดเดี๋ยวมาขอโชว์นำกันครับ นี่แหละครับศาลปู่พันผู้วงครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงประมาณสี่โมงแลงครับท่านผู้ชมอากาศก็ดีอยู่ครับ เย็นอยู่เพราะว่ามายามแลงก็ บ่ฮ้อนปานใดครับ นี่แหละครับปู่พาน อ่า ชาวบ้านหรือ ผู้เพิ่นแวะเวียนมาไหว้เพิ่นก็เข้ามาไหว้เรื่อยๆเด้ครับมากราบไหว้ ขอโชคลาภขอพรอยู่เรื่อยๆครับ นี่แหละครับปู่พานภูวง อืม ครับ
โอเคครับก็ มาไหว้ กล่าวบอกปูกันนะครับผมนะ
ครับมาถึงแล้วครับ
เจ้าจอดคนกำลังมา
<laughs> น้องอามสวัสดี
เอาเห็นไหม
ช่วง ครับ
บอกตรงเด้อนะกวน เที่ยวนั่นน่ะ
โอ้ระฆังดัง
ระฆังดังเอง ระฆังข้างหลังนี่ก็ตัวนี้ดังเองตัวนี้ตัวนี้ตีความเด้
อืม
โมทีแรกว่าท้ายนี่มองนี้ดังเอง ตัวนี้ก็ดังเองตีความ
ก็ยัง
เออ
ยังคุยกันอยู่เด้ครับว่ามีวัดอยู่หม่องใดเนาะคือดัง
มันดังเองของมันไง
เหมือนตีฆ้องเนาะ
ครับผม
นี่ครับนี่
อ้าวสวัสดีครับ
เอาดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
ลืมตีแล้วครับ
เออ
อืม
นะครับผม
ไปเดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนกัน
โอเคครับผมนะครับ ไป
เออ
เดี๋ยวนี้แบบนุ่มอามตอนนี้นะ
ไป ท่านผู้ชม
ว่าอยู่บ่
เออ
จุดธูปจุดเทียนไหว้กัน อืม
ก่อนก่อนก็เซ็งสิ
ใช่อยู่ครับท่านผู้ชมบ่ฮ้อนปานใดครับเพราะว่ามันมามาช่วงแลงๆจักหน่อยมื้อนี้
นะ มาแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองตอนนะครับผมนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับผม
เออ มาตามต่อ เลขแกนขาม
แม่นครับ
เที่ยวเห็นกันหนึ่งสองหกเจ็ดสองหกมีเจ็ดมีสองมีหกมีหนึ่งมีสอง
แม่น น่าถึงบอกว่าให้ให้น้องอาร์มรูป
ทั้งเขามีมีเจ็ดมีหก
รูปบักยังแห้งครับเลขถึงโผล่ขึ้นมาครับ
โผล่ขึ้นเลยครับแต่ว่าเห็นเป็นเจ็ดชัด
กับเจ็ดล่ะครับเจ็ดแม่นเพราะว่ามีหัวใกล้ๆว่าหนึ่งกับเจ็ดแต่ว่าเจ็ดน่ะชัดครับ
เจ็ดมีสองมีหกอืม แม่น อืม เดี๋ยวมาตามต่อท่านผู้ชมนะครับกับศาลปู่ผ่านภูวงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะกับ นี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะครับอืม
ไปจุดธูปจุดเทียนกัน
บอกกล่าวปูเด้อปูท่านผู้ชมได้บอกกล่าวเพิ่นเลยนะครับเพิ่นให้เขาแบบนี้ก็บอกกล่าวเพิ่นเพราะว่าบางท่านนี่เพิ่นก็มาขอโชว์เพิ่นก็ได้ไปนั่นนะกวนนะ
โอ้ได้
อืมมาจุดเลขธูปเลขหยังเพิ่นก็ได้ไปกับที่ปูผ่านภูวงนะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็
ขอให้มีความศรัทธาในปูครับ
อืม
ถ้าเขามีความศรัทธาในปูแล้วขอหยังอธิษฐานหยังกะสิสมหวังดังใจปรารถนาทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชม
แม่นครับ อืม นะครับ ขอดปวดข้อ
เอาน้องแอมมาถูก
โอเค เข่าค่ะเข่าเนี่ย เข่าอีหลีเข่าหลายสารอยู่หลายหมอง
เข้าทุกหม่องครับ
อืม
แต่ว่าก็ให้เบิ่งเอานำกันครับท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม ผู้ใดตาดีว่าอย่างไรไหม
ทาง อืม ลางเที่ยทางช่อง
ก็เห็นแบบนี้
ถ่ายคลิปไปกับลางเที่ยก็จำบ่ได้เลยครับอยากให้ท่านผู้ชมก็
อืม
เบิ่งไปนำกันครับให้ให้แคปไว้ถ้าเบิ่งก็ได้ครับเพื่อความ
บางที
แบบว่าลางเที่ยเราจำบ่ได้เนาะ
บางทีมุกผมกับตาบ่ดี กระทั่งตาบ่ดีเนี่ยบางคนท่านผู้ชมมันตาดี
แม่น
นะครับ
อืม
ตาดี
ครับพ่อ
มาท่านผู้ชม เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภนะครับกับปู่ผ่านภูวงดูตัวหน้าผมนี่แหละนะครับโอเคครับมา
ไปจุดถูก
นะ ปู่ผ่านเด้อผมลูกหลานน้องอามคนเดิมกับทางอำพล channel เด้อปู่เด้อกับคุณพ่อทองรอ และ เอฟ ซี ที่เพิ่นเบิ่งปู่อยู่ตอนนี้เด้อปู่เด้อ หมดที่แล้วปู่ให้เขามองแก้นขามนะปู่ที่เห็นกันมีเจ็ดมีสองมีหกเนี่ยปู่ถ้าว่าหนึ่งสองหกกับเจ็ดมีสองมีหกนี่แหละที่เขาเห็นกันที่ลูกหลานเห็น ถือว่าปู่ให้เขาได้ปู่ งวดนี้ลูกหลานมาขอของวันที่หนึ่งเมษายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะปู่เด้อ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภเมื่อนี้เมื่อสินกัน ให้เพิ่นได้รางวัลใหญ่ๆกันเพิ่นจะได้มาหาปู่หอดหมองหอดที ว่าปู่อยู่หม่องใด เด้อปู่เด้อ ลูกหลานขอสามโตท้ายรางวัลที่หนึ่งสองตัวกันเลยเด้อปู่เด้อที่ลูกที่ปู่ที่ โปรดภายให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภกันงวดนี้เด้อปู่เด้อขอจังๆปังๆให้โด่งดัง เรื่องลือไปทั่วโลกกันโลดให้เขาได้ฮู้จักปู่ปู่อยู่หม่องใดเด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้นำผ้ามาหาปู่จนหอดหมองโลดขอสามตัวตรงๆนะปู่เด้อสาธุ นะไปไว้ก่อนเด้อ มาครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยว จะมาจับเลขปิงปิงปอง แล้วก็เขย่าเซียมซีแล้วก็จะมาดูนักวันเบิ้งฟ้าน้ำแดงกันนะ
อะไรก่อนนี่บ่
ฟ้าน้ำแดงเออนั่นแหละ ฝาน้ำแดงนะครับผมได้มาหมายเลข หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าครับ อ่ะนักวัน
ฮะ
หนึ่งสามหา
ปลาน้ำแดงบ่
แมน
แต่ว่าก็ตามที่
มาพ่อเอาเซียมซีมาสิเขย่าเอง
น้องอาร์มเห็นแหละครับปลาน้ำแดงได้หนึ่งสามหาได้ครับท่านผู้ชม
เขาส่วนเขามาเอาเซียมซีมาเดี๋ยวจะเขย่าเองด้วย
อ่ะเซียมซี่
ส่วนใหญ่เขาวาย พ่อท่องแลนี่มีบทบาทจุดถูกกับเซียมซี่วดีมีคนเหม็นมาอยู่เด้ <laughs> เอาบดีว่าให้ท้องท้องแรงเหงาผมเหงาเองก็ได้อืม
อ่ะ ลองเบิ้ง เอาให้น้องอาร์มเบิ้ง
เอ้ยตรงๆนะปูเด้อดูแลที่เขย่าเองให้ออกมาตรงๆนะปูเด้อตัวใดตัวหนึ่งมาหรอก
เขาคักๆเลยเนาะ อืม ออกมาแล้วครับหมายแรก
ได้มาหมายเลข
ได้มา หมายเลขแปดครับ
แปดครับ
หมายเลขแปดครับหมายแรก
แปดนะครับ หมายสองครับ
ไม่สองได้หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งครับแปดหนึ่ง
สวย
หมายสุดท้าย ออกมาแล้วครับไม่สาม
หมายสามครับ
หมายเลขสามครับ
ให้ใจแอมด้วยเหรอ
เป็นหยัง
แปดหนึ่งสาม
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 หมายเลขสามครับได้เป็นแปดหนึ่งสามครับเซียมซี่อยู่ศาลปูพานอ่ะ
อืม นึกว่ามันคิดในใจว่าสามนะสามก็น่าสามที่ดี
เตี้ย ห่วยเมื่องานที่สมหวังแล้วเตี้ย
อืม
สาธุธุเด้อ
เอาปิงปองมาเอาที่นี่
อ๋อมีปิงปองอีก
เอาให้พ่อจับก่อน
เอ๊ะงวดที่แล้ว
เอาจับก่อนก็ได้
จำบ่ได้บ่
เอาจับคนละลูกบ่
บอจับจับแล้วก็วางลง
เอาจับแล้วก็วางลง
อืม นี่เก่าหน่วย
จังเบิ่งพร้อมกันบ่เฮา
บอแต่เบิ้งของกันมันมันมันพอมีเก่าหน่วยนะ มันต้องเป็นเลขคู่ไหม
อืม โอ้
ลูกแรกครับ หมายเลขห้าครับ
ปิงปองน้ำโชค
แม่นไม่ได้ค่ะ
อ่าหมายเลขห้า
ลูกแรกได้หมายเลขหาเลยครับน้องอามจับได้
อืมเอาเอาขึ้น ยกขึ้น <laughs> นึกว่าอย่างหล่น ลูกที่สองครับ
หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าครับ
ห้าเก้าหรือห้าหกก็ได้เพราะเก้ากับหกตัวเดียวกัน
หมายเลขเก้าครับลูกที่สอง อืมอ่ะ
ยกขึ้นหัว
ก็
ของแท้
อืม
ห้าเก้า
อืม
ลูกสุดท้ายครับ แปดครับ
ห้าเก้าแปด ห้าหกแปดครับ
แปดครับเป็นห้าเก้าแปดครับ
ห้าหกแปดก็ได้
ห้าหกแปดก็ได้เนาะห้าเก้าแปด
เนี่ยเก้ากับหกเดียวกัน
โอเคครับผม
โอเค ไปเอาสี่ซะ ไปเดินดูข้างหลังที่ที่ที่เราเห็นนะ
แก่นขาม
ไปดูแก่นขามเดี๋ยวค่อยมาดูเลขทูปแล้วก็จะกลับเลยนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ว่าเพื่อนจะให้แบบไหนยังไงกันนะครับไปโอเคครับ
จะมาเบิ่งเลขทูปเนาะ อืม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งแก่นขามพันปีกันครับช่วงเดี๋ยวไป ขอโชคลาภอยู่แก่นขามพันปีพ่อถ่ายอยู่นี่แล้วพ่อเด้อ
เออเดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูก
ครับครับเดี๋ยวผมมาหา ไปครับท่านผู้ชม แก่นขามพันปีครับซึ่งงวดที่แล้ว ผมเห็นอยู่แก่นขามพันปีกับรูป น้องอาร์มได้ใส่ นิ้วโป้งรูปถูแล้วถูอีกครับ เลขโผล่ขึ้นมาเลยชัดๆเลยครับท่านผู้ชม เห็นเป็นหนึ่งสองหกหรือเจ็ดสองหกแต่ว่าเจ็ดนี่ชัดครับเจ็ดนี่ชัดแห้ง เดี๋ยววันนี้มาตามต่อครับ กับแก่นขามพันปีครับคุณน้องอาร์มกับย่างไปก่อนแล้ว โอ้มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม กับแก่นขามพันปีกับบ่ได้อยู่ไกลจากศาลปู่พานนะครับอยู่ใกล้ๆกันครับ
นี่ก็มาจุดถูกกัน
ฮะ
มาจุดถูก
โอ้มีเพิ่นมากราบไหว้เพิ่นมาจุดธูปเพื่อนครับ จุดใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชม อืม อ๋อเพิ่นมาจุดใหม่ๆตัวนี้
นี่แม่นะกวน นี่เด็กท่านผู้ชม
อืม
ยังอยู่นะกวน
เลขงวดที่แล้วนะ
เออ
ที่น้องอาร์มใส่นิ้วโป้ง
แม่นนี่หกนี่สอง
นิ้วโป้นี่
ถ้าว่าสองกับเจ็ดนี่มันตรงนี้ เนี่ย คล้ายๆเป็นเจ็ดเจ็ดหกสองหก
แมนแต่ตัวสุดท้ายหกอ่ะ
ตรงข้างหน้าถ้าว่าหนึ่งกับเจ็ดที่กัน
แมน
ที่เขาเห็นกันเนี่ยนี่ตรงนี้ท่านผู้ชม อืมถือว่าเพิ่นให้เข้านะครับผมนะไปไปดูที่อื่นครับผม
โอ้ให้เข่าเลย
อ่าเบิ้งมืออื่นก่อนนะ
งวดที่แล้วเนาะ โอ้แมนอีหลีครับนี่ท่านผู้ชมตรงนี้ล่ะที่มารูปกัน
อืม
นี่
มีนกไหมนะท่านผู้ชม
นี่ครับ
นี่บ่ คอยกับปากกาซ่องเข้าไปดิ
นี่ รูปแล้วรูปอีกครับท่านผู้ชมได้เป็น
นี่ตรงนี้ก็เห็น
หนึ่งสองหกหรือเจ็ดสองหกครับตรงนี้
นี่ท่านผู้ชมยังอยู่
อืม
เห็นปะ
นี่ครับ
นี่
อืมเดี๋ยวมาเบิ่งจุดอื่นกันครับท่านผู้ชม
เก้าสี่สองหรือเก้าเก้าสอง ใช่ไหม นี่ตรงนี้ท่านผู้ชม เลขขึ้นเกมเลย มองนี่ก็เคยเห็น
อืม เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม โอ้มันนี่ก็คล้ายๆเลขนะครับนี่
ใช่ไหมท่านผู้ชม มีใครเห็นตรงนี้
อืม
เหมือนเป็นสามตัวเลยนะ เห็นปะ
นี่ก็คล้ายๆเลขเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
อืมเป็นเลขตัวใดนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆเลขสองเจ็ดเนาะครับนี่ สองเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดครับ อืม เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นครับ ท่านผู้ชม
แต่ว่าหมองนี่ก็ยังเห็นที่เขาเรียกกันเจ็ดหาไงแต่ว่าศูนย์เจ็ดหากับเก้าเจ็ดหาได้หมองนี่
โอ้
นี่แหม่
บ่แน่เด้ท่านผู้ชม
นี่บนเนี่ยเดี๋ยวจะมาเก้าเลยนี่
แม่น
เก้าเจ็ดห้า
ตั้งแต่ท่านผู้ชมอาจจะลืมก็ได้เนาะกะกะทายเบิ่งบ่แน่นะครับอาจจะมาก็ได้ได้งวดนี้
เออ แอน แมน
มันเป็นไปได้เหมือนคือแม่ยาพมครับ
แมน
เขาตามหลังสามตัวเลยครับ อันนี้ ศูนย์เจ็ดห้าครับนี่
ศูนย์เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าครับผม
ของงวดนี้ครับนี่เขาทายงวดนี้ก็เป็นงวดนี้เด้
แมน
ทายงวดนี้ก็เป็นงวดนี้เด้ครับท่านผู้ชมนี่
อืม
บ่ศูนย์เจ็ดห้ากับเก้าเจ็ดห้าแล้วครับนี่
แมน
นี่แหละครับ บางครั้งเขามองข้ามไปกับบ่แม่นเด้ท่านผู้ชม
แมน
มันเป็นไปได้เสมอครับหาเพิ่นให้เข้าอีกงวดนี้เนาะ
ห้าเพื่อนให้เขา อืม
นี่ครับศูนย์เจ็ดห้านี่
อืม
เป็นไปได้หมดครับ
โอ้โหถึงคนรู้แล้วนะบนนะ
อืมแม่น เบิ่งไปส่วนอื่นนำครับ เป็นไปได้หมดครับท่านผู้ชม
ฮะ
อันไหนน้องอาม
เพียนกงมึงหันเห็นไปแวบเลย
เนี่ย
นะคนนะคนนะคน
มันมันที่พ่อโชคกับเตท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เบิ้งกันนะ
นะคนนะคนนะคนท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับผมตรงนี้จุดใหม่เลยนะคน เฮ้ยนะคน
มองไม่ตัวนี่
เออ
เฮ้ย
ถามว่าไงถามว่าไง เฮ้ยนะคนขนลุกเลยนะคน
เอา
โอ้ยท่านผู้ชม
เฮ้ย เฮ้ยว่ายังบ่ถือได้นะว่ายังบ่ถือได้น้องอามนี่
นะคนเบิ่งเบิ่งดีดินะคน
ป๊าด
นะคนเบิ่งดีดิ นะคนเบิ่งดี เก้าวะเก้าหรือสี่
ตรงนี้นะ
เออ เก้าหรือสี่
เอ
ถ้าว่ามึงเห็นชัดเลยนะคนเห็นเป็นหกนะ
แต่แต่หกกับสามนี่ชัดนะว่านี่แต่ตัวนี้เป็นสี่หกสามหรือเก้าหกสามก็ได้ปะนี่
ถ้าบอก ถ้าบอกหกสามกับหกแปด มันมันก็จะมวนมากเลยนะคน
โอ้มันมันม่วนไปเนาะ
ท่านผู้ชมเห็นนะท่านผู้ชม เหมือนคล้ายเป็นสี่หกสามสี่หกแปดเก้าหกสามเก้าหกแปด
แมนครับ
ขนลุกเลยนะคน
อุ้ยแมนอีหลีท่านผู้ชมนี่
ขนลุกขนลุกขนลุก
ปูแล้วให้อีกแล้วครับโอ้
หันเนี้ยก็นั่งก็นั่งจะเบิ้งเบิ้งกองกราฟเดียวกันนี่ อุ้ยท่านผู้ชมเห็นชัดเลยครับผม
โอ้ตาดีใจท่านผู้ชม โอ้ปูแล้วให้คักๆเลยงวดนี้ หนึ่งเมษาปีหก เมษาหกขานี่ครับ
แมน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  อุ้ยขนลุกในความขนลุกดูดิ
โอ้ได้คักแล้วท่านผู้ชมเว้ย
โอ้ยปูเอ้ยไปดีกว่าครับดีกว่า
เบิ่งไว้เด้อเบิ่งได้ปะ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 
ไปไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ฝากเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อปูแล้วให้คักให้แน่เรา
ท่านผู้ชมครับผม อืม ไปไหนแล้วไหม
กลับแกนแกนขามพันปีครับ
เฮ้ย ไปไหนก่อน
ฮะ
ขนลุกเลยวัวเราเห็นแล้วขนลุ้กเลย
โอ ย ดีใจนะดีใจไหม
ขนลุกเลย
เป็นตาดีใจป่ะท่านผู้ชมนี่
โอ้โอ้โอ้
มาหอดก็เห็นเลยครับนี่
คือเห็นแล้วเขากลับแล้วนะคนไปเบิ้งเลขทูปกลับเลย
ไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับท่านผู้ชม
นะคน ดูเลขทูปกลับเลยครับผมนี่นี่ครับคือแก่นสามพันปี นี่เห็นปะ
อื ม อันนี้ก็คล้ายๆเลขครับ
อืม
อืมแต่มองนี่นี่ชัดแห้งครับนี่ โอ้เป็นยังบุญอยู่ครับท่านผู้ชมเว้ย
จะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ
แก่นขามพันปีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นสถิตอยู่แก่นขามพันปีนี่
สูงอย่างนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะ
เพิ่นได้มอบโชคให้พวกเขาแล้วครับนี่ สี่หกสามครับหรือเก้าหกสาม
ครับ
ไปไปน้องอามไป
โอ้ยคนคนลุก
โอ้ดีใจดีใจ
คนลุกจริง
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับท่านผู้ชม
แมน อืมบ่เห็นไป
อืมไป
ชมครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับ
ไปยางเลยห้อง
ไป
เดินเลยครับ อืม
อืม
เฮ้ยคุยกับยังซิมซี่ ตกใจหมดอึ่งเลยไปไปครับไปไปไปหามีคนมาหามีคนมาเบิ่งกันนะ
อืมไปไป อ๋อเพิ่นก็สิมากราบไหว้เรื่อยๆนะครับ
แมนแมน อืม จะบอกเป็นอย่างหรอกท่านผู้ชมยุ่งกัดข่อยไหม
เริ่มจะค่ำแล้วเนาะ
เริ่มดีนี่แล้วไปชม มามันนี่ก็ร้อนนี่นี่เห็นเคียงเสียงขึ้นนี่
แม่น
ถ้าเจออยู่
ในป่าเนาะ
ถ้าเปิดจะถ้าเจอเคี้ยโยกนะให้กี่คาก็นี่อีก เป็นยังสัตว์เนาะ
อ๋อเป็นมาขอโชค
อืมสามารถขอชมกัน นะครับไป
มาเรื่อยๆครับ
ผมเดี๋ยวเราก็ ไปดูเลขธูปครับผมเนาะ อ้าวพ่อไหนล่ะ
พอเรายืนอยู่ข้างๆปุ่นปุ่นอยู่ทางปุ่น
ไหนล่ะ อยู่ไหน คือบ่เห็นท่าน
เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนะครับท่านผู้ชม
เอาว่า
มาพ่อมา
เอาว่าอยู่นึกว่าหายตัวใด อืม
เลขธูป
เลขธูป
ใหม่เรียบร้อยแล้วครับ
กวน
เลขธูป
เสียปะ ตรงกับบังหันเลย
ฮะ
หกสามหกแปด
โอ้
บังหันที่เขาเห็นกัน
หกสามหกแปด
นี่ครับท่านผู้ชม เลขทูบนะครับจุดได้มาแล้วครับผมมีสามมีหกมีแปดนะครับพูดได้ง่ายหกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่น
สามหกแปด สามเก้าแปด
มันคือสิตรงกันแท้ อ
นั่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นตีของแล้วท่านผู้ชม
ืม มันตีกลองเรามาแต่ท่านผู้ชมเอ้ย
เออ ไปโอเคครับ
นี่ครับนี่
อืมนี่นะกว่าเนาะ
โอ้
อืม
เลขธูปตรงกันเลยครับอยู่กับแก่นขามอ่ะ
เห็นเป็น เห็นอ่าตรงตรงแกนขามเมื่อกี้เห็นเป็น อ่าที่เราเห็น สี่ หก แปด สี่ หก สาม
แมน
แล้วก็เก้าหกแปดเก้าหกแปด
เก้าหกสามเก้าหก แมนเก้าหกสามเก้าหกแปด
แล้วมันตรงกันตรงนี้
ตรงกันพอดีครับ
มันตรงกับเลขทูบนะครับผมนะ นี่ครับ
อืม
อ่า
นี่ครับท่านผู้ชม
คักๆเลยครับผมโอ้ยเจ้าเบิ้งเอาเจ้าเบิ้งเอาบที่นี่เอา
เลขธูป ตรงคักตรงแน่
พูดนะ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  นี่แหละครับผมเอาโอเคนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะโอเคครับผมไป อ่าโอเคนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
นี่แหละครับคือศาลปู่ผ่านภูวงนะครับเลขถูกตรงกับแกนแกนขาม
โอ้
ให้ให้เพิ่นเบิ่งระบอันถูกหมู่เพิ่นมาไหว้
บอกแล้ว
ซองบ่
ชื่อใส
มือสม
ชมบ่
มือสม
อ๋อเดี๋ยวครับท่านผู้ชม
อันนี้ของเฮา
เดี๋ยว ทูบที่เพิ่นมาไหว้นี่มีเก้าสี่แปดครับผม
เออครับ
แมงเก้าสี่แปด
ทูบทูบอีกทูบหนึ่งที่เพิ่นมาที่เพิ่นมาไหว้นะที่เป็นผู้ชายคนแรกๆอ่ะที่เห็นไหมว่า
อืม
อืม
ที่ผมเปิดคลิปก็แรกๆอ่ะต้นต้นคลิปเลยมีผู้ชายมาไหว้อ่ะเพิ่นจุดเลขทูบได้ประมาณเก้าสี่แปด
เพิ่นจุด
เพิ่น
นะครับ
เอาผลไม้มาไหว้หลายอย่าง
อืมเก้าสี่แปด
อืมเพิ่นก็มีความศรัทธากับปู่พาน
เมนครับผม
เพิ่นบอก
นำครับ
ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นบอกว่านี่เด้อ
เมนครับ
เพิ่นวาจั่งซี้
เลขทูบอ่ะ
เพิ่นว่าเลขธูปที่ว่าเพิ่นจุดไว้เ
อืม
อ๋อ
พิ่นบอกให้เฮาเบิ่ง
เก้าสี่แปดเนี่ยนะ
เก้าสี่แปดครับผมท่านผู้ชม
แม่น
เก้าสี่แปดครับเอ้เพิ่นจุดเลขธูปไว้ครับเพิ่นมาไหว้ไปเมื่อกี้นี่
เก้าสี่แปด อืม เมนเพราะว่าจะเป็นประมาณนี้
ครับ
นะครับผมเอาโอเคครับผมเอาแค่นี้ผมอาร์มคนเดิมกับทางช่องอภพลแล้วก็พ่อทองหล่อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันขอคนละหนึ่งแล้วยอดไลค์นะครับกดไลค์ให้เด้อ
ครับฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นกำลังใจทางช่องนมอามกับช่องอำพล
นะคนละ ครับผม อ่า แมนครับ แมนครับผมเดี๋ยวสิไปมองได้มองได้กับเม่นมาโหดจะสิไปมองได้กับที่ทายไปให้นะครับก็ต้องบอกขอเบิ้งว่า
ครับ ได้ครับ
บางทีนี่น้ำมันมันแพง
ครับ
ทางนี้ก็น้ำมันก็แพงเพิ่นก็อยากได้ค่าน้ำมันจักหน่อยหนึงเนี่ยแต่ผู้ใดอยากผู้ใดอยากนู่นนี่นั่น ทางจอมพ้นถึงที่ไปท้ายมาให้ไปไปหามาให้กัดซอยบนนี้ได้แต่ว่าค่าน้ำมันน้ำมันเด้อ
กด
เออ
กดไลค์กับกดไลค์อันเดียวกันบ่
กดไลค์เดี๋ยวเนาะ
คนละอย่างครับ
เออบัดทีนี้แต่ว่าปูเรากดไลค์เฮาแล้วเด้อบัด
บ่ ปูอย่าเฝ้าเลยนะปูเด้อเอออยู่เป็นหมูปูเด้อนี่เออแต่ว่ากลางคืนนี่ลูกหลานอาจจะไปแล้วล่ะเบิ่งส่ง
อืม
อืมแต่จังที่กล้าอยู่เป็นหมูปูอยู่เนาะพอนะ
อันนี้เป็นเว้นซื้อ
เออเป็นคนซื้อนะครับผมเอาแค่นี้นะครับผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันขอคนละหนึ่งยอดไลค์นะครับผมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะมีอยู่แค่นี้
ครับ ครับ
ก็ให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางเพราะว่าทางช่องทั้งสองช่องเนี่ยทำเป็นสื่อ นำเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเฉยๆนะครับผมเนาะโอเคครับผมนะสำหรับนี้สวัสดีครับเนาะ
แม่น ครับ
โอ
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับผม
เคครับผมสวัสดีครับผมโชคดีครับเฮงเลยนะครับ
รวยรวยทุกท่าน
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับผม